สวัสดีครับวัยรุ่น API ครับ วันนี้เหมือนเดิมครับมา พูดเรื่องการใช้รอบเครื่องในรถรุ่นนั้นๆนะครับ รถรุ่นนั้นๆเราต้องดูก่อนนะครับว่ามันใช้รอบเครื่องเท่าไหร่ เปิดไปเยอะๆมันก็ไม่ดีนะครับ ไม่ดีในที่นี้คือแบบ มันเลยย่านแรงม้า ย่าน power band มานะครับมันทำให้เวลาเราต่อเกียร์แล้วรถมันเหี่ยว มันดีก็จริงครับมันแรง feel แบบ1-2แรงอะไรเงี้ยลากเกียร์ได้เยอะความเร็วเยอะในสเตอร์ที่เบอร์ใหญ่เงี้ย มันก็ดีครับแต่เวลา3ไป4แล้วมันชอบเหี่ยวแล้วก็ พาลูกติดนะครับ ก็ เราก็มาดูกันครับว่า รถรุ่นนั้นน่ะเช่นอย่าง 110i นะครับ 110i ปาวานหรือว่า125เก่า ก็คือ 110i เนี่ยเราไปขี่รถ feel เดิมๆเลยครับ feel เดิมๆเป็นไง รถมันจะติดรอบครับ 110i เนี่ยจะเป็นรถรอบสูงก็คือมาประมาณ 9,800 ประมาณ 9,800 ใช่ไหมเดิมโรงงาน ก็มันใช้รอบสูงอะเนาะ วาล์วใหญ่ เบากว้าง รอบสูงมันจะอารมณ์แบบติดรอบแบบกดปื๊ดแล้วมันติดรอบนิดนึงแล้วก็มาลึกอะไรเงี้ยรถเดิมจะเป็นแบบนี้ครับ มันสร้างมาไว้ให้ติดรอบสูงแต่เราไปมองปาวานเงี้ย ปาวานเนี่ยจะใช้รอบต่ำ ต่ำที่สุดเลย ปาวานเก่า แล้วก็125เก่าเงี้ย125เก่าจะใช้รอบเยอะหน่อยก็ 9,600 ปาวานอยู่ 9,400 9,400 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยมันก็บ่งบอกว่ามันเป็นรถ torque คือ125 125เนี่ยเป็นก้านยาว พอมาเป็นปาวานเป็นก้านสั้นเข้าไปอีกมันเป็นติดรถ torque เปิดเจอขับสนุกรถเขาจะไม่รอรอบเลย เพราะฉะนั้น การไปเปิดรอบเขาอ่ะมันผิดวิธีครับ บางที ข้อเหวี่ยงเพาข้อเหวี่ยงสร้างมารู pot สร้างมา มันได้ torque ที่ดี เพราะฉะนั้นพวก125เก่าปาวานหรือจะเป็น รถชักยาวที่2023 2024ครับคือเครื่องตัวใหม่อ่ะ มันไม่เหมาะกับการเปิดรอบสูงๆเลย ใน เครื่องที่มันแบบเราไม่ได้ปรุงที่มันเยอะครับ แบบ แคมหรืออะไรเงี้ยมันก็วางแผนตั้งแต่ การใช้รถเลย เช่นรถเรามาเป็นรถ ดันโลหรือว่ารถขับใช้งานเงี้ย มันบางทีเราเปิดรอบเยอะไปมันก็ไม่ดีครับ ก็คือ ผมจะบอกว่า ไม่ว่าจะรถรุ่นไหนครับถ้าเราย้ายย่านรอบแคมอะแคมย้ายย่านรอบ ผมแนะนำให้เปิดบวก500 ถึง600 3ถึง600ดีกว่า300ถึง600รอบ300ถึง600รอบในกล่องทั้ง remap หรือ จูน api ก็ได้อะไรเงี้ยผมให้ลอง test แบบนี้ ก็คือบางที cam เราอ่ะมันเป็น cam ที่ คือถ้าอารมณ์แบบ cam มันต้องบ่งบอกว่าเราใช้รอบอะไรด้วยนะครับบางทีการเลือกใช้ cam อ่ะรู pot ก็เหมือนกัน รู pot วางแผนเลยครับว่ารถเราจะมาหมอบไหมรอบเครื่องเท่าไหร่ใช้รู pot เท่านี้ cam เบอร์นี้ ลิ้นเท่านี้นะครับ มันจะบ่งบอกว่าเราจะใช้รอบแบบไหน สมมติ ผมใช้ รถใช้งานนั่งโต้เงี้ย นั่งโต้ มันก็ใช้รอบได้ไม่เยอะ รถนั่งโต้อะรอบมันจะน้อยเพราะว่าเราเอากำลังอ่ะที่มีอยู่มาใช้ในย่านต้นเพราะฉะนั้นเวลารอบสูงๆอ่ะรถมันจะไม่แรงหรอก แล้วก็สเตอร์มันก็ได้ ใช้เขาเรียกว่าอะไร เบอร์ได้ไม่เล็กอะครับ รถนั่งโต้จะเป็นพวก ลิ้นเล็กรูเล็ก cam เปิดน้อยขับสนุกขึ้นไวเปิดแล้วเจอเลย ที่ผมชอบไล่กันนะครับ รอบเครื่องก็บวก500เงี้ย ประมาณนี้ครับ แล้วก็พวก125 125เนี่ยจะเป็นรถ torque ผมบวกให้ได้แค่หมื่นรอบหมื่นรอบหมื่นถ้วนเนี่ยเต็ม max เขาเลย หมื่นถ้วน10,100เนี่ยสุดแล้วครับ ลากลอง test ลากเกียร์3ดู ลากเกียร์3ดูเงี้ย ลากเกียร์3ดูถ้าสมมุติมันตัดช้าเนี่ยถอยรอบลงมาเลยครับ ถอยรอบลงมาเลยหรือ test ได้คือเพิ่มน้ำมันท้ายก่อนเนี่ย test โดยใช้น้ำมันท้ายดู น้ำมันท้ายเนี่ยลอง test ดูดิถ้าเพิ่มปุ๊บแล้วรถยังตัดช้าอยู่ลองอ่อนไฟ ลองอ่อนไฟดูสิ อ่อนไฟเนี่ย กลางไม่ต้องไปสนอ่อนท้ายเลย ท้ายยังตัดเหมือนเดิมแสดงว่าตัดแบบช้าเหมือนเดิมแบบเกียร์3นะลองลากให้ตัดเลย ยังตัด ไม่ชัดอะลดรอบลงเลยครับ ตัดแบบไม่ชัดต่อสี่แล้วเหี่ยวไม่เดินเนี่ย แนวสเตอร์ที่ไม่ได้เล็กมากนะ แนวสเตอร์ที่แบบพอดีอะ ลองถอยรอบกลับมา ลองถอยรอบกลับมาแล้วเตะสี่ดูสิมันเดินไหม นั่นแหละครับมันบางทีเราต้องเก็บอาการตรงนี้ไม่ใช่ว่าตะกะรอบ พังนะครับนี่ครับ บางทีพวกอย่างพวกสมมติรอบไม่เยอะแล้วตะกะสเตอร์เนี่ยระวังเห็นไหม รอบมันจะอมอยู่เงี้ยมันจะไม่ข้ามปื๊ดไปอ่ะมันจะอมเจอแต่ไฟแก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 ่ไป ไฟแก่ไปปุ๊บระวังพังนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้การเลือกใช้รอบ ก็มีอะไรก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ครับ API จะปรับรอบตรงนี้ นี่ครับ นี่ 110i ที่ผมจูนก็อยู่ประมาณ 11,000 11,000 ใช้จริงอยู่ประมาณเนี่ยใช้จริงนะครับ 11,000 นี้เอาไว้หมอบกับเพื่อน แต่ใช้จริงอยู่แค่นี้เอง ต่อเกียร์แล้วมันสุดเลย นี่ครับ เบอร์ 1นี่ 9,900 ผมใช้รอบให้ 9,900 เองนะครับ แต่เบอร์ 2 ก็ไว้หมอบกับเพื่อนครับ 11,000 เบอร์ 2 นี่ครับ เนี่ยเราใช้ตัดรอบ เราใช้ตัดรอบของกล่องอะที่หมื่นพันก็จริงแต่เบอร์ 1เนี่ยเราใช้ตัดน้ำมันแทน นี่ครับ 9,900 เราใส่ตรงนี้เลย 9,900 ก็ให้น้ำมันแค่นี้ พอกราฟมันวิ่งมาถึง 9,900 มันก็ตัด พอ 9,000 9,900 แล้วเลยไปหมื่นรอบมันก็ตัดเป็นศูนย์รถก็ตัดแค่ 9,900 9,000 กว่าๆแต่ไม่ข้ามหมื่นเนี่ยครับ พอเบอร์ 2 แล้วก็ใส่ไปได้เลย เต็มที่เราไล่ไว้ครับเนี่ยครับสไตล์ผมเนี่ยครับกราฟน้ำมันผมประมาณนี้ ของ 110i นะครับ แล้วก็กราฟไฟใช้ประมาณนี้ นี่ของเบอร์ 2แม้ชุดอันแรกมันจะแก่หน่อย เบอร์ 1เบอร์ 1ไฟมันจะอ่อนนิดนึง ประมาณ 1-2 ผมต่างแค่นี้แหละ มันวิ่งได้ประมาณนี้ครับ นี่ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ บางทีผมก็พูดไม่หมด เรื่องการใช้รอบเครื่อง ลิ้นโต ลิ้นโตก็ได้รอบนะครับ ลิ้นเล็กถ้าสมมติรถไม่มีแรงติดรอบมากไปลดลิ้นได้นะครับ รู port เนี่ยพยายามไล่เบอร์เล็กๆหน่อย เช่น เล็กกว่าวาล์ว4 มิลสำหรับผมผมเล็กกว่าวาล์ว4 มิลเลย 4 มิลถึง 5 มิล แต่ถ้าชักยาวก็เล็กกว่าวาล์ว2 มิลได้ แต่ถ้าคนต้องแยงรูเก่งๆนะ ผมจะเล็กกว่าวาล์ว4 มิล เล็กกว่าวาล์ว5 มิล ประมาณนี้ครับ ไอเสียนี่เกาๆพอ ไม่ต้องรูใหญ่ครับ ไล่ให้เต็มก่อนเราค่อยเติม เราไม่จำเป็นต้องเติมที่รูได้นะ เราเติมที่ลิ้นได้ ที่ท่อไอเสียได้ รูอยากใช้เล็กๆได้เลย สมมติท่อคายไม่ทันเนี่ย เพิ่มคอได้ มันก็ทดแทน port ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้รูใหญ่ ถ้าเรายังไล่ไม่เก่งพอ เพราะว่าบางทีมันพลาดไปแล้วมันซื้อฝาใหม่นะครับ วงการนี้ซื้อฝาใหม่อย่างเดียวนะครับ ถ้ามันติดรอบไปแล้วอ่ะไม่มีกำลังแล้ว ครับ ประมาณนี้ครับ ฝากไว้สำหรับคนรอบเยอะๆ อย่าลืมสปริงวาล์วด้วยนะครับ โอเคครับผม